สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ มาย่างชายหาดทะเลอีกแล้ววันนี้นะครับอู้ บรรยากาศ ชายหาดจอมเทียน มากับสาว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 ๆเพิ่นพาไปเลี้ยงตีหน่อยมากก็เลยมาพี่ต่อ ว่าสิเข้าห้องกับพ่อกระเทือนมาเลาะซะก่อน จังสิเข้าร้านไปทำงานต่อ สาวๆไปเซเว่นอยู่ก็เลยมาเดิน มาเดินชม จะหาหม่องเอาสาดมาปูกัน มาปูสาดเสียมาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่พี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย เสียสาดมาปูมาเฮ็ดคอนเทนต์กัน อ๋อเถอะ บรรยากาศยามมื้อแลงก็ดูสวยดี นะครับชายหาดจอมเทียน นะครับเดี๋ยวรอสาวๆก่อนเพิ่นไปเซเว่นอยู่ เดี๋ยวเอาเสื่อมาปู แล้วก็มาทำคอนเทนต์กัน พอได้เฮ็ดคลิปสั้นคลิปเรียว อ่ะสวัสดียามมื้อแลงก่อนเข้างานพี่น้อง เดี๋ยวสิเตรียมชุดก่อนได้บัตรนี่ <laughs> สวัสดีพัทยาจอมเทียน แล้วค่ะสาวๆมาแล้วไปไหนกันมาหรือ
กินข้าว
ไปเซเว่นกันมา
ไปเชเว่งมา
มาเดี๋ยวปูเสือปูสาด
ไปเชวิงอิงลิงวิง
เราจะปู เราจะปูสาดนั่งแต่งหน้ากันนะคะ
Yes sir
เราจะทำคอนเทนต์
วันนี้ วันนี้จะแต่งหน้าให้พี่หลอยนะจ๊ะ
ให้ผัวหนูเข้ากล้องด้วยหน่อย
ไหนคะอ๋อ
นี่ค่ะผัวหนู
โอ้ตายแล้วมีผัวแล้วนะ
อ้าวหนูยังไม่คอเลย
อ๋อเครื่องกระเป๋าไฟบัดนี้
โอ้ตายควางควาง ควางควางควาง ควางโอ้ย
ของของหาป่า
แล้วปูสาดนั่งแซว
Have you in YouTube now?
ยูทูบเบอร์
ยูทูบ หลอย ชาแนล
Have you in YouTube now? Look. Say hello. สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยล่าสุดเอาผัวมาอ่างใน YouTube กูแล้วสู
อุ้ยบ่บ่ผมงูทำเม็ดมันโทรมา หลายสาย
The I say
เอาปูเลยไหมยังเฮ้า
เอาปูเลย
เอาปูปู แล้วจะแต่งตัวก่อนนะครับพาลูกๆวันนี้พาน้องๆสาวๆจะมาทำคอนเทนต์กันแล้วจะให้เป็นตากล้องให้ด้วย
สาวสวยจ้า สาวสวยแห่งพัทยา
ผู้ใดใส่บิกินี่เป็นอันเป็นมูพอ
ว้าย
โอ้ ย
ใครจะใส่บิกินี่เป็นเป็นเพื่อนพ่อใหญ่
ว้าย
เอาอันพ่อแบ่งเธอลงมาไปนี่
นั่นดิ
เออเอา
My boyfriend don't allow I put bikini.
ไอ้ฉันจะใส่บิกินี่นะคะ เอา
He want to put bikini.
แต่งตัวก่อนบาดก็ไม่ใช่บิกินี่เท่าไหร่หรอกครับก็จะเป็นกระโปรงสีชมพูฉันนี่แหละ
เอ้ย
เดี๋ยวนะคะโอ้ย บ่ผูไล่เงาเนาะผูไล่สันๆเนาะเอา
เอา
เอา
มันยากมั้ง
ปูจังไดมันกับซ้ำเก่าตัวสัตว์แม่อ๋อ
นี่ไหม
จะให้มันเห็นบีชเหรอ
ใช่ใช่มันจะได้เห็น เล่มทะเล
อ๋อนี่ไงก็ sunset นะสวยชิบหาย
เดี๋ยวนะคะฉันจะใส่เสื้อก่อนนะคะ
นี่คือผัวหนูนะคะ
อันนี้เสื้อสันนะคะเสื้อสันนะคะ
โอ้ยเลิศ
โอ้
อันนี้กระโปรงฉันนะคะ
ค่ะ
กระโปรงฉันนะคะ ฉันจะทำคอนเทนต์ค่ะ
เออกระโปรงสดิ้งแหงค่ะ
กระโปรงค่ะกระได้กระแดค่ะ
มีอะไรอีกคะ
อันนี้วิกค่ะไม่ใช่วิกทาหัวนะคะอันนี้วิกใส่ผมนะคะ
นึกว่าวิกทาดัง
ค่ะมาได้เป็นหวัดค่ะ
นึกว่าวิกทาดัง
ฉันกำลังจะแต่งตัวแล้วก็จะไปหาเดิน ไปหาแลนด์ใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นกล้องผมนะคะกล้องผมเอ้าตุ๊กตาฉันหลุดค่ะ
ดูค่ะ ดูกระจกค่ะ
ตุ๊กตาฉันหลุดค่ะ
อุ้ยทำไมสวยจัง
โอ้ยเอาไปให้เธอ
อุ้ยดึงออกทำไม
ก็มัน
ดึงออกทำไม อุ้ยโบด้วย
มันหลุดไปแล้วค่ะ ฉันแต่งหน้าก่อนนะ
มันหัวจะหลอนมันก็เห็น
โอ้ยขออนุญาตนะคะโอ้ยปิดนมให้หน่อยสิเอาหญิงใส่ให้หน่อยหญิง
มา
เอา
You know content.
ยูทูบเบอร์
He is YouTuber.
วิธี วิธียูทูบเบอร์
He is YouTuber and
แน่นไหม
do content.
เอาเอาเอาไม่ให้มันหลุดเลยดึงเข้าไปอีก
เออเอ๊ะ
เออผัวมันแก่ง่ายเด้อ
<laughs> คุมมาตายก็จะคุ้มตาย
มีดบาดบอกว่าได้เพราะมันซีนหัวเลยนะ โอเคนะคะ ปลูกทบมวยจ้ะทบมวยรู้จักทบมวยไหม เคยเรียนลูกเสือไหม
Yeah, next time you come.
มาจับจับจับ
เออเอาละพอละ
เดี๋ยวลงด่า
พอละเอาพอละเอามัดอัน ผูก
มันบอกว่าถ้ามันมามันจะมาใส่บิกินี่กับ
โอเค
คุณพ่อ
ยูบิกินี่โอเค same same
เซฟเซฟ
ได้เลย เธอต้องมาใส่กับฉันนะคะ โอ้ยมันใส่ยากพันนาทีในคดี
เล็บอีหลาย่าไหม
ภาษาผูกทบมวยซื้อไหม
เออได้แล้ว
โอเค เราจะเปลี่ยน โอเคนะคะพี่น้องขาตอนนี้
โอ๊ยเหม็นเด้
อันนี้บอกเอาจะทำนะ
ผ่า
ได้แล้ว พายาทำ
ผ่า ผ่ายังว่าเหม็นแท้
พายาทำสู ถ้าเราจะท่าหัวเราขี่คุณ
ผ่ายังว่าเหม็นแท้
อนาจารนะ
คอนเทนต์ค่ะคอนเทนต์
ลมพัดดัก
อย่าเสียงดังดิคนอื่นก็จะมอง พี่น้องขาเดี๋ยวขออนุญาตเอาซ้ำหนึ่งก็ได้ค่ะมันสิโปค่ะเอาซ้ำหนึ่งก็ได้ค่ะ
แม่แล้วหัว
เสร็จแล้วค่ะคอนเทนต์ของเราเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้ทั้งแอปฟ้าแอปแดงแอปดำเราจะลงหมดเลยทุกแอปเลยไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าเพราะมันมันแบบว่ามันมีตูดไง
เออ เออแอปดำ
แอปดำแอปดำแอปแดงลงไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรอันนี้เราก็ลงคลิปธรรมดาส่วนแอปฟ้าแอปอะไรอันนั้นลงได้อยู่ค่อยว่ากันไป แล้วไปใส่ดนตรีจังเสมาลงพี่น้องขาเหมือนไอ้มากครับลูกๆสาว กินตีน้อยแล้วก็มาเล่นน้ำทะเลต่อ
แฟนหนูค่ะ
บดเล่นน้ำเอ้าอุ้ยอ่างแฟนสนั่นเลยพี่น้อง
แฟนหนูแฟนหนู
ฮัลโหล YouTube YouTube เฮ้สวัสดีครับพลพลเบาไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพลเบาไทย หาผัวก่อนจะคนไหนเด้อค่ะ
Where you go?
ครับผมหาผัวก่อนจะคนไหนเด้อค่ะเด้อ หาผัวให้หลอยสี่จะคนนะคะ
โอเค
โอ้ยยังไงวาวปาดวาวจะไหนมันคือสูงเนี่ย
แล้วบูบู
โอ้ยมีวาวค่ะมีวาวด้วยค่ะ
โอเค
โอเค thank you thank you thank you จอหัวพร้อมย่อมผมนำ
เออ thank you thank you
thank you thank you จอสะดือ
Thank you
thank you จอ สะดือ
Thank you
เอ๊มีความสุขจริงๆเลยแขกผู้มีเกียรติเอ๋ยบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
bye bye say bye bye
ขอบคุณลูกสาวด้วยวันนี้สนุกสนานมากแล้วอีกสักครู่ก็เข้าร้านไปร้องเพลงต่อลูกสาวก็จะได้ไปนั่งกินไปนั่งดื่มด้วยวันนี้ลูกสาวจะไปเที่ยวด้วยนะคะโอเคเจอกันที่ร้านส กายมิวสิกพัทยากลางแม่นบอก
แม่น
ใช่
เนาะร้านเอกใส่เก่าพี่น้องจวดเปลี่ยนชุดแล้วค่ะโอเคละบัดนี่ว่ากันเป็นนั้นร้อยสี่ แต่ว่า
บางทีตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้เป็นธรรมดา บ่เป็นพิเศษกันพิเศษในทั่วงอกเต็มกำแล้วก็ลูกชิ้นหาหน่วย
อันนี้เป็นร้อยศาสตร์
จ้า
วันนี้ไม่หยือนะคะ
ตอนนี้ ตอนนี้ลูกๆเนี่ยไม่หยือค่ะวันนี้วันนั้นหยือมากเลย
โอ๊ย
วันนั้นเพราะว่าเลิกงานเนาะวันนี้ยังไม่ได้เข้างาน
วันวันนี้สวยมากสวยเป็นพิเศษ
ขนาดยังไม่เข้างานมันยังมันยังจะหยือแล้วเนี่ยอืมเอา
ยืนตรงไหนเขาสวยมากเลยค่ะ
ลูกสาวข่อยมีแต่คนงามๆนะพี่น้อง เลย
Yes sir โสดนะคะเมื่อกี้แฟน
อัน สวดใส่เอกว่าหันผัวมึง อันนี้ผัวเธอประเทศใดก่อนผัวเธอ
อันนี้ประเทศอิหร่านค่ะ
อ๋ออิหร่านอันนี้ผัวเธอประเทศใดก่อน
โอมานี
โอมาน
อืม
โอมานกับอิหร่านอันนี้ผัวฉันนะครับเพราะท่านใดนะครับเพราะฉันหาผัวอยู่นะคะตอนนี้นะคะฉันจะได้
อิรานีเตหะราน
อ๋อ
เตหะราน
โอ้ดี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 
โอมาน and ดูไบ <laughs>
อ่า เอาเอามาคือตัดเสียงอ่อยดีแต่ว่า บรรยากาศริมหาดดีแห้งพี่น้องยังมาเลี้ยงนะครับ เออน้องๆกำลังโซ่ผัวอยู่ครับตอนนี้
อันนี้แม่ข่อย
โอ้อันนั้นโซ่แม่ครับพี่น้องครับโซ่แม่กับโซ่แมวครับ
อืมอันนี้แม่ข่อยแม่
เอาโอเคจวด